จุดชมวิว
ส้างร้อยบ่อ
สร้างนี่ไม่ใช่สร้างแบบก่อสร้างนะสร้างไปว่าบอเป็นหลุมอ่า
สาง เออ สางคือสางบานเฮาคือแม่นบ่อาย
สร้าง เป็นภาษาอีสาน
เออเป็นภาษาอีสานสางมันจะมีน้ำน้ำนะคะ
อ่าคือคือเดี๋ยวนี้อันนี้แบบให้คนภาคอื่นได้เข้าใจด้วยนะ
ใช่อธิบายคือสร้างภาษาอีสานก็คือสางสางเออมันคือบ่อน้ำ
เป็นบ่อเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำนั่นเองสร้างภาษาอีสานแปลว่าบ่อน้ำก็เนี่ยเห็นไหมจะไม่มีรอเรือส้างร้อยบ่อ
นี่เดี๋ยวเธอมาเบิ่ง
หรือว่าบ่อน้ำร้อยบ่อนั่นเอง
ใช่หน้าผาด้านตะวันตกหินภูสิงห์เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมากหินสะสมตัวเมื่อเจ็ดสิบห้าล้านปีก่อน
เฮ้ย อ่า
มาเดี๋ยวพาไปดู
อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ
สางโอ้มาแต่กอสางบ่แมน
โ <laughs> โมเมน
มันคือสางบ้านเฮา
เออ
มันบ่แมนกอสางนี่มันสางนี่ค่ะ
สางก็คือเป็นบ่อน้ำ
คนอีสาน <laughs>
เออ
คอมเมนต์มาในหูจักบอสาง
โอ้ เฮ้ยตรงนี้วิวสวยนะ
วิตรงนี้วิวก็สวย
เดี๋ยวพาไปเดินดูอาดาวลงข้างล่างนี่เลย
ไปทางใด
อ๋อตรงนี้เขามีรั้วให้ครับไม่ต้องกลัวตกแต่ก็เดินระวังนะโอ้นี่ครับเฮ้ยวิวสวยนะแถมลมเย็นด้วย
คล้ายๆ ไม่คล้ายๆอีหยังก่ออ้ายที่อ้ายว่านะ สามพันโบกคล้ายๆสามพันโบก
อ๋อคล้ายๆพี่เขาบอกว่าคล้ายๆสามพันโบก
เออ
เฮ้ยจริงด้วยนี่นะครับ
ส้างร้อยบ่อ
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะทุกคนอันนี้คือส้างร้อยบ่อส้างร้อยบ่ออยู่ที่หินสามวาฬบึงกาฬค่ะทุกคน
อ่า สร้างไปว่าอย่างน่าดาว
สางแปลว่าบ่อน้ำ
อ่าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา
เป็นภาษาอีสานบ้านเฮา
อ่า
คนอีสานมีคนมีคนเคยไปตักน้ำสางบ่
อ่าคอมเมนต์แน่คอมเมนต์แน่
คอมเมนต์มาเลย
มันเป็นบ่อน้ำนะครับเป็นหลุม
ใช่เป็นหลุมแบบนี้
จะคล้ายๆกับสามพันโบก
ใช่
อ่าอันนี้เนี่ยครับดูเห็นไหมจะเป็นบ่อน้ำเล็ก
ใช่บ่อน้ำเล็กๆเต็มเลย
ๆแล้วไฮไลท์ของที่นี่นะครับเวลาเรามาเนี่ยถ้าฟ้าเปิดเนี่ยเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกลงตรงนี้เลย
ตรงนี้เสียดายเมฆมันเยอะวันนี้เนี่ยค่ะทุกคน
เออ เนี่ยเห็นไหมจริงๆมันจะเห็นนะเห็นไหมฟ้าเป็นสีส้มเลยตรงนั้น
คือใครมาเที่ยวที่หินสามวาฬจุดชมวิวเยอะจุดถ่ายรูปเยอะมากค่ะทุกคน
ใช่ครับผม
มีแต่จุดถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่า
บึงกาฬฟินเวอ
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
ร์ มาหอดละเด้องามหลาย
<laughs> นี่ครับ
บรรยากาศดีแห้ง
อุ้ยถ้ามานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้น่าจะวิวสวยเนาะ
ใช่
เออ
เสียดายพระอาทิตย์ไปแล้วเมฆมันเยอะไปหน่อย
นี่ครับพี่ๆคนไหนมองว่ามันเป็นบ่อบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็อะไรนะไอ้เขาเรียกนะ
เป็นสาง
เออผู้ใดเป็นคนอีสานมีบ่ออยู่นี่คอมเมนต์นะผู้ใดเป็นคนอีสานสร้างนี่หมายถึงหลุมบ่อบ่แถวบ้านเจ้าเอิ้นคือข่อยบ่
เขาก็เอิญว่าสางล่ะเขาเอิญตักน้ำสางกินตะกี้น่ะ
แม่นบ่ อ่าตักน้ำสร้างตอนแรกได้ยินว่าส้างร้อยบ่อเฮ้ยอะไรส้างร้อยบ่อ
เออ ซึ่งว่าก่อสร้างได้บ่แมนบ่แมนก่อสร้างนะคนอีสานสิฮู้ได้เข้ามาภาษาสางว่าสางเข้าใจเลยสางเข้าใจเลยนี่
อ่า <laughs> ภาษาสั่ง เฮ้ยตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะดาวเดี๋ยวมายืนถ่ายรูปให้ทุกคนมาดูมุมถ่ายรูปไว้ได้ก่อนได้เลยนะเผื่อใครมานะหนึ่งสองใครว่าวิวสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อยเราสามารถมองเห็นวิวได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะตรงนี้นะแล้วลมเย็นมาก
โอ้ยบรรยากาศดีหลาย
อืม <laughs>
นานๆได้มาเจอแบบนี้อยู่กับธรรมชาติดีมากเลย
อุ้ยลมมันพัดแบบเย็นสบายมากเลย
ใช่
นู่นนะครับที่เรามาจากหินสามวาฬนะครับอยู่หลังเขาลูกนั้นนะครับ เลยไปตรงนี้หน่อยนึง วิวดีมากเลย โอ้ได้ยินเสียงนกด้วยนะเสียงธรรมชาติมากเลย มาฮอดละเด้อบึงกาฬ
บึงกา ฬ
งามหลายทุกคน <laughs> นี่นะครับใครมาที่บึงกาฬนะครับห้ามพลาดเลยนะรอบที่แล้วที่เรามานะเราเคยมาจากหินสามวาฬแต่เราไม่เคยมาที่ประตูภูสิงห์ไม่เคยมาที่ส้างร้อยบ่อเลยแบบ
สวยมาก ใช่ และยังมีอีกเยอะนะประมาณหกจุดที่เขาจอดให้ถ่ายรูปค่ะทุกคน
ใช่ ใครมาก็คือมันจะมีทั้งหมดหกจุดนะครับหรือใครอยากจะไปมุมไหนเป็นพิเศษก็ได้เลยก็บอกกับพี่ๆที่เป็นคนขับได้เลยนะ
ใช่ แล้วจุดถ่ายรูปทุกจุดนะสวยมากทุกคน
อ่า
คือแบบใครที่ชอบถ่ายรูปนะถูกใจแน่นอน
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปหน้าอยากให้เราไปจังหวัดอะไรหรือว่ากินอะไรคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยจ้าบ๊ายบา
อ่า อ่าบึงกาฬฟินเวอร์
ย ฟินเวอ ร์